เรื่องต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของ โรคฝีดาษวานรกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังระบาดและสำคัญที่สุดเลยคือตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ไทยแล้วนะคะเพราะว่าไทยของเราเนี่ยพบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรรายแรกในประเทศไทยแล้วค่ะซึ่งทางด้านของกรมควบคุมโรคนะคะระบุว่าพบผู้ป่วยสงสัยฝีดาษวานรนะคะรายแรกในประเทศไทยของเราโดยนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ระบุนะคะว่าพบผู้ป่วยสงสัย โรคฝีดาษวานรนะคะ โรคฝีดาษวานร clade 1B ค่ะรายแรกในประเทศไทยนะคะซึ่งเดินทางมาจากประเทศทางแถบแอฟริกาเป็นชาวยุโรปค่ะอายุ 66 ปีเพศชายเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 14 สิงหาคมและวันที่ 15 สิงหาคมเนี่ยเริ่มมีอาการไข้มีตุ่มขึ้นจึงรีบไปพบแพทย์ค่ะแพทย์เนี่ยได้ซักประวัติแล้วก็ มีการตรวจหาเชื้อพบว่าป่วยเป็นโรคฝีดาษวานรแต่ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรอผลตรวจยืนยันจากห้องปฏิบัติการว่าจะเป็นสายพันธุ์ clade 1B หรือไม่ โดยจะทราบผลภายในวันศุกร์นี้นะคะและถ้าหากว่าพบว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยเป็นป่วยเป็นสายพันธุ์ clade 1B ค่ะทางกรมควบคุมโรคก็จะเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศมากขึ้นสำหรับอาการล่าสุดของผู้ป่วยคนนี้นะคะไม่พบอาการรุนแรงแต่ก็ยังพักอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งพร้อมยืนยันนะคะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยไม่ได้แพร่ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับโรคโควิด -19 ซึ่งการติดเชื้อนั้นนะคะจะเป็นการติดต่อแบบใกล้ชิดเช่นการสัมผัสและก็การมีเพศสัมพันธ์สำหรับการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคค่ะได้มีการติดตามผู้โดยสารในเครื่องบินลำเดียวกันที่ใกล้ชิดกันกับผู้ป่วยรายดังกล่าวจำนวน 43 รายโดยจะต้องติดตามอาการไปอีก 21 วันนะคะส่วนสายพันธุ์ที่มีการระบาดในทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ก็แบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์เคลดวันค่ะหรือสายพันธุ์แอฟริกากลางที่มีความรุนแรงอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะพบการระบาดในแอฟริกากลางแล้วก็แอฟริกาตะวันออกเป็นหลักมีอาการป่วย มีอัตราการป่วยตายเนี่ยสูงค่ะโดยพบกลุ่มเสี่ยงเป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุและอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ clade B นะคะหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตกมีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์แอฟริกากลางมากเลยนะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้แล้วก็ในหลายประเทศทั่วโลกด้วยทั้งนี้นะคะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเฝ้าระวังโรคสถานการณ์ฝีดาษวานรแล้วก็จับตาสถานการณ์การระบาดในประเทศแถบแอฟริกากลางหลังองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยได้ประกาศให้โรคฝีดาษวานรในบางพื้นที่ของทวีปแอฟริกามีสถานะเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศส่วนการเฝ้าระวังใน ประชาชนที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ก็ให้สังเกตอาการ ถ้าหากว่ามีผื่น มีตุ่มน้ำ ตุ่มหนองขึ้น บริเวณรอบๆ ข้อมือ หน้าอก ใบหน้า หรือส่วนอื่นๆ ของร่างกาย รวมถึงมีไข้ ต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณหลังหู คอ ขาหนีบ ให้รีบเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของสถานการณ์ของโรคฝีดาษวานรที่เกิดขึ้นในไทย ต้องบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นเองในไทยหรือว่าคนไทยของเรานะคะคุณผู้ฟัง แต่ว่าเกิดจากผู้ที่เดินทางนะคะ มาจากทางประเทศที่เขามีการระบาดกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เข้ามาในประเทศไทยของเรา ก็เดี๋ยวรอติดตามในเรื่องของอาการกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันศุกร์นี้เดี๋ยวจะมีการส่งผลการตรวจเพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์ไหนกันนะคะ ซึ่งก็ฝากพี่น้องในพื้นที่บ้านเรานะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเนาะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยนะคะว่าใครมาจากไหนยังไงบ้างนะคะ ฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเองไว้จะดีที่สุดนะคะ